สามโคกเรดิโอ
ก็ตะกี้ ตอนสักตอนอ่ะนะที่ไม่รู้จะออกอากาศวันไหนเราคุยกันเรื่องเรื่องเอ่อยาที่มันต้องใส่ในมัน
ตอนที่แล้วแหละเพราะว่ามันไม่มีไม่มีตอนอื่นแล้ว
ไม่ก็เดี๋ยวเผื่อเราเอาคุณหมอขามาคั่นไงจะได้รู้สึกแบบเราตั้งใจอัดแต่ช่างมันเถอะ
คุณหมอ
เราคุยกันเรื่องไอไอยาที่มันต้องใส่บรรจุภัณฑ์พิเศษใช่ไหมก็เลยเออเมื่อกี้พูดถึงเรื่องแบบเออเราก็เคยหักขวดแก้วเหมือนกัน ทีนี้มันมีบรรจุภัณฑ์อะไรอื่นๆปะนอกจากแบบพลาสติกแล้วก็แก้วอะไรเงี้ย
ก็บรรจุภัณฑ์คือถ้าสมมติว่าเป็นยาที่แบบเป็นลักษณะฉีดหรือว่าเป็นลักษณะที่เป็นน้ำใช่ไหมถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นยากินธรรมดาก็จะเป็นขวดที่เปิดง่ายๆเพราะมันต้องเปิดบ่อยปิดบ่อยถูกป่ะ <laughs> ธรรมดา
อืม
ไม่มีอะไรเป็นอืมแ
ก็ขวดพลาสติก
อืมอืม
ต่ทีนี้คือพวกพวกยาที่แบบว่าเป็นยาสำหรับฉีดเนี่ยเอ่อโดยมากก็จะเปิดเปิดใช้ครั้งเดียว ทั่วๆไปเราก็จะมีมีที่ให้เห็นเห็นบ่อยๆเลยมันก็จะมีอยู่สองอย่างก็คือส่วนตัวหนึ่งเรียกว่าแอมพู แอมพู
อืม
ซึ่งจะเป็นขวดแก้วแบบขวดแก้วลักษณะแคบๆแล้วก็มีหัวแหลมๆ เป็นแก้วทั้งหมดเป็นแก้ว
ที่ต้องเป็นแก้วเพราะว่าเขาอยากจะแบบว่า
ปกติ
preserve ความ อะไรอะโครงสร้างของของของยาข้างในอะครับ อืมเพราะแก้วมันไม่ react
พวกนี้คือมันมันทำปฏิ อ๋อมันทำปฏิกิริยากับพลาสติกหรืออย่างอื่นใช่ไหมเขาเลยต้องเลี่ยงไปใส่แก้วอย่างนี้
ใช่คือมันแก้วแก้วมันเป็นวัสดุที่ราคาไม่แพงและสามารถจะ preserve ความ เอ่ออะไรอะไรความการสลายตัวอะไรเงี้ยของยาได้ด้วยแล้วก็บางอันมันทำเป็นสีชาได้ด้วยไงเหมือนนึกสภาพ
อ๋อ
มันก็ทำมาช่วยป้องกัน
ขวดเบียร์
มันก็อ่ามันก็กันแสง
เรื่องความ แตก อืม
อ่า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 
ร้องไห้
อืม
ไม่แต่ก็คือ
อัน อันนี้
คือคือมันมันดูมันดู preserve ยาใช่ป่ะแต่อีบรรจุ
อืม
ภัณฑ์ที่ที่จะอยู่ในสภาพให้มันแบบมาถึงมือเราได้ก็คือดูวุ่นวายและดูลำบากมากเลยนะ เพราะว่ากล่องก็ต้องเป็นกล่องกระดาษที่แบบเสียบแยกๆกัน
อ่า
แบบ
อืม
ถูกถูก
ไม่สามารถโยนโยนใส่ถุงได้เออ
อ๋อ
ถูกเพราะว่ามันต้องแยกเพราะว่า
อืม
<laughs> พวกนี้มันแก้วแก้วเป็นบรรจุภัณฑ์ราคาถูกแล้วก็แล้วก็เอาโอ
ก็หมายถึงแก้ว
อืม
เคมันทำง่ายในทำง่ายกับแมสง่ายใช่ไหมทีเนี้ยประเด็นแต่ว่าข้อข้อข้อเสียของมันก็คือแตกง่าย
อืม มากแล้วก็เธอเผื่อท่านผู้ฟังไม่เคยเห็นมันก็จะเป็นหลอด
อืม
เล็กๆแล้วก็จะมีคอคอดๆไอ้ตรงคอคอดๆอ่ะมันเปราะ ซึ่งถ้าเราต้องหักอะต้องหักแบบออกแรง
อืม
คือหักแรงไปมันก็จะ ระเบิดอ่ะ <laughs> คือคือแก้วมันจะระเบิดออกมาเป็นฝุ่นแล้วมันก็จะแบบ
คือคือปกติ <coughs> ปกติไอแอมแอมยาแบบเนี้ยมันจะมีสองแบบมันจะมีแบบที่เป็น
บาด
เป็นแก้วหลอเออเป็นเป็นแก้วมาใช่ไหมแล้วก็ใส่ใส่ของเข้าไปเสร็จแล้วก็แหลวเออหลอมหลอมหัวปิดปุ๊บปิดไปเลยอย่างดีเลยเออ
อืม อ่าอ่า
ไออย่างเงี้ย
อืม
ใช้มือหักธรรมดาหักไม่ออกนะ
เอาเลย
อ๋อต้องใช้เครื่องตัดเหรอ
มันจะต้องมีมันต้องมีใบเลื่อยสำหรับสำหรับเอ่อเลื่อยตรงคอให้ให้เอ่อมีร่องนิดนึงเอ่อ
อืม
เหมือนกับว่าเป็นให้
คัต
อืม
ให้เป็นจุดอ่อนของของคออย่างเงี้ยก็ถึงจะหักได้
คัต คัตเตอร์ตัดเซรามิกอะไรอย่างนี้ได้ปะ
คัตเตอร์ตัดเซรามิก
ไม่น่า
มันเป็นไงวะ
น่าน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นพวกพวกเลื่อย
เป็นเป็นปากกาแล้วก็แบบขีดลงมาแล้วก็แบบหัก เซรามิก
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าคือมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าเอ่อ คมหรือว่านั่นพอพอที่จะตัด พอที่จะตัดแก้วได้หน่อยหนึ่งอ่ะอืมแต่ว่า
หินเจียอย่างงี้ป่ะ
เวลาที่ <coughs> คล้ายๆคล้ายๆอย่างนั้นแหละแต่มันแต่ว่าคือที่เขาเขามักจะแถมมาในมาในกล่องยาด้วยมันจะเป็น
เออ
มันจะเป็นใบเลื่อยอืมมันจะเป็นใบเลื่อยใบ
อืม อืมอืมอืม
อ๋อ
เล็กๆใบใบเลื่อยใบเล็กๆใบใบประมาณสักสักนิ้วหนึ่งอืมขนาดยาวประมาณนิ้วหนึ่ง อืม
อืม แล้วแล้วมัน
กับอีกอย่างนะ
อันที่สองคือ
มันมันมันต้องเป็นไม่ไม่เดี๋ยวขออันนี้ก่อนคือมันต้องเป็นประเภทไหนที่จำเป็นต้องชีวิตเปิดลำบากขนาดนี้มันเป็นแบบกรดรุนแรงเหรอหรือยาแพงมากอะไรอย่างเงี้ย
เอออันนี้จริงๆก็คือไม่ค่อยรู้แต่ว่าโซเดียมไบคาร์บเป็นหนึ่งในนั้นที่มันที่มันจะต้องเลื่อยคอก่อน
อืม
มัน
อย่างอื่นก็มีไงเช่นแบบพวกอะดรีนาลีนอย่างเงี้ยอืมก็เป็นแอมเหมือน
มันเหมือนอย่าง
อ่า
กัน อืม
อืมอะดรีนาลีนก็เป็นแอมอ่า
กลูโคสก็หักยากนะ
อืม
กลูโคสก็หักยาก
อะไรนะครับลุง
นะ
ตุ้ยพูดใหม่ดีครับ
จะบอก จะบอกว่ากลูโคสก็หักยากนะ
กูโค้ดโอเคอืมอืม
แต่ว่าอ่าอ่าคุณแต้มว่าไงครับ
อืม
อ๋อจะจะบอกว่าก็เหมือนอย่างที่ปวปวบอกปะว่ามันต้องเป็น ยาที่ต้องต้องการ preserve แบบโมเลกุลไม่ให้มันแบบสลายตัวอะไรเงี้ย
ก็เดาว่าคงเป็นเหตุผลนั้นแหละแล้วก็คงเป็นแบบเพราะว่ามันเป็นยา
แต่ทำไมมัน
essential อ่ะก็คือแบบว่ามันก็คงต้องมีไว้หลายที่
อืม
เดี๋ยว
ใช่ไหมหมายถึงว่าไป เนี่ยหัวเราะสิ <laughs> ใจร้าย
ใหญ่ ต่อสิ ต่อสิ ต่อต่อต่อ
คุณดูถูกสำเนียงคนอื่นเหรอครับ
อ่า
ไม่ใช่ก็เป็นสำเนียงหมอดีไงเหมือนแบบเฉียนอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่เป็นเป็นไปได้เป็นเป็น
อ่า คือมันคือมันก็มันต้องไปไว้ที่หลายที่ไงประเด็นเดี๋ยวไปไว้ตรงที่วอร์ดบ้างไปไว้ตรงที่นู่นทีนี้ถ้ามัน
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ถ้ามันไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่มัน มันหมดอายุเร็วอะไรเงี้ยมันก็ก็ลำบากมั้งเนาะหมายถึงว่า <laughs> มันก็ มันเป็นยาที่ต้องเผื่อจะใช้ณตอนนั้นแล้วถ้าจะมีมันต้องมีอะไรเงี้ยมันก็คงเลือกผลิตภัณฑ์ที่
อืม
preserve ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยเพื่อจะได้เหมาะกับไปวางไว้ที่ต่างๆที่อาจจะไม่ได้เป็นที่ที่เก็บยาที่ดีนักอะไรเงี้ยมันเราเราคิดว่าอย่างนั้นนะอืม
อืม อ่า อ่าไม่แต่ว่าแบบแบบที่อ่ะ
ทีเนี้ยคือ <coughs> อืมอ๋อ
ลงแรงกันเลย
ทีเนี้ยคือมันมีมันมีอย่างที่สองที่แบบว่ามันเป็น มันเป็นพรีบากมาแล้วเรียบร้อย <laughs> มันมีมันมีรอยบากมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วมันก็มีจุดเครื่องหมายเอาไว้ว่าเนี่ยนะอยู่กดตรงนี้นะแล้วมันก็จะแบบป๊อกหักได้หักได้แบบไม่ไม่กระจาย
อืม
คือมีแอมแอมแอมแก้วแบบไฮโซอย่างนั้นเถอะ
ซึ่ง ก็ก็จะว่าอย่างนั้นก็ได้อืมแต่ว่าพวกยาส่วนใหญ่ก็ที่เป็นแอมอ่ะก็จะมีแบบเป็นลักษณะนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้อยากให้ใครแบบพกเลื่อยหรือพกอะไรไปแบบอืมเปิดเปิดมันตลอดเปิดมันเปิดมันแบบนี้ไงอืม
ตะกี้หมีเคนจะพูดอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ก็ก็แค่ในเมื่อมันมีแบบที่สองที่กำลังจะพูดก็คือคอแบบที่ลุงไรบอกคือมันหลอมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้มือพอมือพอหักได้มันก็น่าจะใส่ได้เหมือนกันครับหรือว่ามันเป็นเรื่องของต้นทุนไหมว่าเป็นไปได้
อืม อาจจะต้นทุนแล้วมั้งที่เหลือ
แบบแรกมันอาจจะถูกกว่า
เป็นไปได้เป็นไปได้อืม
อืม
แบบแบบเหมือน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 อะไรวะเหมือนเหมือนเครื่องดื่มน้ำอัดลมขวดแก้วอ่ะคือมีโรงงานมานานแล้วอ่ะก็คือใช้ต่อต่อไป
อืม
อืม
<laughs> อะไรอย่างนั้น
อืมอืมก็เป็นไปได้
แต่ขวดแก้วเนี่ยนอกจากที่เป็นเป็นแอมที่เป็นหัวเรียวๆที่ที่เหมือนเราต้องหักหรือต้องตัดเนี่ยมันก็จะมีแบบแบบที่เหมือนเป็นหัวพลาสติกปะหรือว่าหัวที่มันล็อกตายสักอย่างแล้วมันต้องแบบ
ใช่ หัวที่เป็นยางอยู่ข้างบน
ใช
เออมั่นคืออะไร
<coughs>
มันคืออะไรอ่ะมันคือเอาเข็มจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
ใช่
มัน
เอาเข็มจิ้ม
เออ
คือ
ตรงยางได้อืม
มันคือขวดยาที่เรียกว่า vial vial
อ๋อ อ๋ออ่ะอันแรกอันแรกที่เป็นหลอดคือแอมอันนี้คือ
เออ แอมพู
แอมปู
ไวอล
เออ
แอมปู
แอม
แอมพู
A M P U L E
อ่าฮะ
M อ่าหรือว่าถ้าสะกดแบบ British ก็ A M P O U L
O U
O U L
E นะฮะ
L E อืม
อ่าโอเค
ส่วนอีกอย่างก็เป็น vial vial ก็คือก็คือแบบขวดแบบเหมือนขวดเอ่อถ้าให้เทียบก็น่าจะขวดขวดแบรนด์
แอม อืม
<laughs> แต่ขนาดเล็กกว่าอืม
อ่า ไม่แน่ใจช่วง
แต่จริงๆทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือเปล่าเพราะมันเป็นขวดที่บรรจุวัคซีนนะครับ
เออ เออนั่นแหละช่วงช่วงจะบอก
ควรจะยา
อ่า
ช่วงโควิดอ่ะน่าจะเห็นทุกคน <laughs> ที่ที่พยาบาลแบบบึดจำบึดบึดจำบึดตอนที่ถ้าใครไปต่อคิววัคซีนมันจะมีมีอะไรนะแผนกหนึ่งอ่ะที่แบบเปิดกล่องมาแล้วคือดูดอย่างเดียวแล้วก็มาเตรียมใส่ถาดไว้ให้แผนกฉีดก็คือขวดนั่นแหละเนาะที่มันเป็นขวด
อ่า
หรือหรือง่ายๆใครใครเคยเลี้ยงสัตว์ก็วัคซีน
ใช่
rabies อะเวลาที่เขา
อืมอืม
เขาดอมาก็นั่นแหละครับแบบไวออล
อืม เออ
ก็คือลักษณะของอันเนี้ยมันก็คือมันจะเป็นขวดขวดเล็กๆเป็นขวดเป็นขวดแบบขวดรูปแบบแบนแต่ว่าอ่าปากกว้างเอ่อข้างบนก็คือปิดจุกยางไว้แล้วก็ครอบด้วยหัวอลูมิเนียมอีกที
อืม
เออแล้วก็ปิดปิดเออก็คือซีลซีลตายไปเลย
อ่าอ๋อคือแกะไม่ได้คือเราจะงัดออกมาที่ดื่มอะไรอย่างงี้ไม่ได้
อ่า จะ ถ้าถ้าหากว่าจะงัดก็คือก็คือต้องใช้ต้องใช้อุปกรณ์ในการงัดอ่ะเอาเอานิ้วเอานิ้วเอานิ้วหรือเอาอะไรเงี้ยแกะไม่ได้เออ
อ๋อ โอเค
แล้วเขาหลังจากเอเอตรงนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเนื่องจากมีจุกยางอยู่ข้างบนเขาก็จะปิดซีลซีลพลาสติก
ครับ อืม
ปิดไว้ข้างบนอีกทีหนึ่งอืมเพื่อไม่ให้
อืม อืม
เอ่อหนึ่งคือเพื่อไม่ให้อากาศเข้า อ๋อแล้วก็อย่างที่สองก็คือไอ้ตรงส่วนที่มันเป็นจุกยางอ่ะมันเป็นส่วนที่เข็มเข็มหรือว่าของมีคมอ่ะมันจิ้มเข้าไปได้นะครับก็เอาพลาสติกแข็งๆอ่ะปิดปิดไปข้างบนอีกทีนึง
อ่า อืมอืมอืม อ๋อ
ประโยชน์ของไอ้ตัวนี้อืม
คือตอนตอนใช้ อ่า
อ๋อ
อ่าคือตอนใช้งานตอนใช้งานก็คือคือแกะไอ้ฝาพลาสติกออก
ประโยชน์ของ แกะฝาพลาสติกออกอ่าถูกต้องแล้วก็คือเอาเข็มอะทิ่มเข้าไปในส่วนที่มันเป็นจุกยาง
อย่างนั้นใช่ไหม อ๋อโอเค อ๋อ
แล้วก็ดูดยาออกมา
โอเค
แล้วก็ดูดยาออกมาคือตรงนี้มีประโยชน์ตรงที่หนึ่งคือ
อ่า อ่า ครับ
เป็น เอ่อขวดที่สามารถ ใช้จุบยาได้หลายครั้ง ดูดยาออกมาได้หลายครั้ง
อืม
ก็เป็นยางเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่าข้างบนเป็นยางก็คือเอาเข็มจิ้มแล้วก็ดูดออกมา เพียงแต่ว่าต้องระวังอย่าไป <laughs> อย่าไปฉีดอะไรเข้าไปให้มัน <laughs> ให้มันไม่ sterile
อ๋อ
โอเค
<laughs> กับอย่างที่สองก็คือ
อ่ะ
มันมียาที่มันเป็นรูปแบบผงเป็นผงอย่างเดียวเลยแล้วก็ใส่ไว้ในแอมป์แบบเนี้ย
อ๋ออ่าฮะ
ใส่ไว้ในไวน์ไวน์
แต่ ใส่ไว้ในไวน์เออใส่ไว้ในไวน์โทษทีใส่ไว้ในไวน์แบบนี้แล้วก็ ที่ติดมากับกล่องยาอีกอันหนึ่งก็คือ solvent สำหรับผสม
โอ้โหแล้วไงก็
อืม
เคาะเคาะออกมาเหรอเอาแล้วมันจะแล้วมันจะออกมาไงคือเปิดแล้วก็เทออกมา
ไม่ก็คือก็คือเปิดไอตัวจุกพลาสติกใช่ไหมปุ๊บแล้วเราก็เอา
เอ้า
syringe อ่ะดูด solvent
อ๋อ
ที่แถมมาแล้วก็ปักลงไปแล้วก็ เอ่อฉีดไอ solvent เข้าไปแล้วก็เขย่า <laughs> ผสม ส่วนมากก็คือ
ก็แสดงว่าพวก ยายาพวกนี้ก็คือแบบต้องอยู่ในรูปแบบผงมันเก็บได้นานกว่าแล้วจะใช้ก็ค่อยมาผสมน้ำอย่างนี้ใช่ไหมอ่า
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ก็คือยาพวกนี้พอเวลาที่ผสมแล้วมันก็จะมีอายุของมันยกตัวอย่างเช่นเอ่อผสมเสร็จแล้วอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสี่สิบแปดชั่วโมง
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าเออแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ในรูปแบบผงอ่ะมันก็จะก็จะอยู่ได้จนกระทั่งวันหมดอายุที่ฉลาก
ไอ้ยาแบบเนี้ย
อืม
อืม
ส่วนใหญ่มันจะมันจะเอาเข้าร่างกายยังไงอะฉีดเหมือนกันเหรอ
ก็พอผสมแล้วก็ละลายน้ำแล้วไงละลาย
ก็มักจะเป็นยาฉีด
ก็กินเข้าไป
ในน้ำแล้วก็ฉีดตามปกติ
ฉีดฉีดมักจะใช้เป็นยาฉีด
อืม
อ๋อ
อืม
อืม
คือคือยากินที่ผสมน้ำก็มีอะถามคนมีลูกอ่ะ
เออเออเออ
อืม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  อันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักๆคือแก้วมันมันไม่ทำปฏิกิริยากับอะไรแน่ๆใช่ไหมมันก็เลยต้องเป็นตัวเลือกสำหรับยาหลายประเภทที่ยังต้องใช้อยู่
อืม อืมอืมใช่ใช่
แล้วมีอะไรนอกจากพลาสติกกับแก้วมีอะไรอื่นไหมฮะ ฟอยล์เห็นฟอยล์ปะ
อืม
ยาเม็ดต้องห่อฟอยล์
ยาเม็ดก็ห่อฟอยล์กับอ่าพลาสติกเพราะว่าคือก็ก็แค่กันกันอากาศกับความชื้น
อืม อ๋อแล้ว
ที่มันแพ็
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นฟอยล์แล้วทำไมบางอันเป็นแผงแผงแบบเห็นเม็ดได้บางอันต้องเป็นฟอยล์ทึบหมดเลยมันแพ้แสงเงี้ยเหรอครับ
คออกมา ใช่
ไม่รู้ <laughs>
ก็ <coughs> ก็ถ้าสมมติ
รอนานนึกว่าเป็นได้คำตอบจะดีกว่านี้
<laughs> ก็ก็ก็จะประมาณก็จะประมาณนั้นคือถ้าสมมติว่ามันเป็นมันเป็นที่เขาทำเป็นเม็ดทึบก็แสดงว่า
เครียดเลย อืม
อ่าถ้ามันเก็บในบริเวณที่ไม่เจอแสงหรือว่ามันมันไม่โดนแสงอ่ะการสลายการสลายตัวหรือความเสื่อมของยามันก็จะเกิดช้ากว่า ก็แค่นั้น
อืม
แต่ว่าหลักๆไอ้พวกพวกยาเม็ดที่มามาเป็นแผงเนี่ยเขาซีลด้วยฟอยล์ก็คือกันความชื้น
ความชื้นเป็นสิ่งที่ทำให้ยาเสียสภาพเยอะที่สุดใช่ไหม
ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฟอยล์ฟอยล์เนี่ยคิดว่าคิดคิดดูแล้วเนี่ยความคุ้มความคุ้มค่าของมันนะก็น่าจะน่าจะคุ้มสุดแถมยังแกะง่ายด้วย ดันออกมาทีเดียวก็พุแตกก็ก็ก็แผงก็แตกใช่ป่ะอืมบางทีเก็บไม่ดี
อ่าอ่า
<laughs> บางทีเก็บไม่ดีเอ่อพกแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาในในกระเป๋ามันก็ทะลุออกมา
มันทะลุออกมา
เอ้ยแล้วแล้วยังมีแบบแบบเหมือนที่เราดูในซีรีส์หรืออะไรที่มันจะแบบ ตู้ยาประจำห้องพยาบาลที่แบบเป็นขวดใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วหมอยังต้องมาผสมเองอะไรอย่างนี้มี
ตู้ยายังไงนะ
นึกออกไหมแบบ
ที่โรงพยาบาลเหรอ
คือตู้
มันมีเหรอ
เออตู้ที่แบบ ตู้จะเต็มไปด้วยแบบขวดใหญ่ๆแล้วต้องมาแบบ วัดปริมาตรผสมเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วปะหรือแยกแยกเป็นสำเร็จหมดแล้ว
อืมเพราะว่าหมอไม่ได้หมอไม่ได้เตรียมยาแล้วไง
อ๋อ
เป็นนักเทคนิคการแพทย์หรืออะไรอย่างนี้ป่ะหรือเภสัชป่ะ
ให้เภสัช
เภสัชอืมก็จะเป็นเภสัชทำคือเภสัชเขาก็จะม
อ๋อี
เอ่อเขาก็มีตำรับยาที่แบบว่าสามารถผสมเองที่ที่โรงพยาบาลได้
พูดจริง
จริง
คือไม่ได้เป็นแบบสำเร็จจากบริษัทยาอย่างนี้หรอก็ยังมีแบบ
นี่
ไม่ใช่
สูตร
ใช่
อืมก็เอาก็เอาอินกรีเดียนมาผสมกัน
เฮ้ย แบบ ยาหม้ออย่างเงี้ยเหรอ
ก็หลายอย่าง
ไม่ใช่ ก็แบบยาครีมหรืออะไรอย่างงี้ไง
อ๋อ
ครีมหรือไม่ก็ยาใช้โดยส่วนมากครีมยาใช้ภายนอกหรือถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่หน่อยก็พวกยาเคมีบำบัดหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
เออว่ะ
อืม
อ๋อคือหมายถึงว่าอาจจะต้องมาผสมแล้วเตรียมไว้สำหรับฉีดเข้าเส้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือผสมแล้วก็เตรียมให้
ก็มีเหมือนกันใช่ใช่
อ๋อ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
หลังห้องจัดคือนั่งกวนครีมมันอยู่
เออ
จะว่าไปก็ใช่อะนะ
อ้าว
เออไม่ใช่ป่ะเพราะว่าเพราะว่าสถาบันทางการแพทย์ของของของรัฐอ่ะก็คือครีมที่ได้มาก็คือแม่งเหมือนครีมเถื่อนเลยอ่ะกระปุกสีฟ้าฟ้าสีสดสดแล้วก็มี
ใช่
อ๋อเออก็
มี
ไม่ว่าเขาแหม
จริง
กระดาษกระดาษแปะที่เป็นลายมือลายมือเภสัชที่มันดูแบบ
เขาเรียกว่าครีมแบ่งขาย
อ๋อโอเค
ก็ใช่มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละก็คือว่าเขาก็มีตำรับยาผสมมาเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่กลีเซอรีนหรือใส่เนื้อครีมเข้าไปกวนๆเสร็จปุ๊บก็ตักใส่ตลับปุ๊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 บพวกนี้ส่วนมากเป็นยาใช้ทาใช้ภายนอกไงนะครับก็คือว่าอ่า
อ่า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 
โอเคก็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 ตัวยามันสะอาดประมาณหนึ่งก็ก็โอเคแล้ว ไม่ต้องถึงกับแบบว่า
เออ
sterile สองร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงแล้วมันถูกจริงแล้วมันคือถูกจริงแบบแบบให้สำหรับพวกทาโดยเฉพาะพวกแบบ อะไรนะพวกสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ย แบบ
ใช่แล้วก็บางทีบางทีพวก
เขาจะ ใส่กระปุก
พวกบางอย่างที่มันแบบอาจจะไม่ได้ต้องการ ความแม่นยำของโดสยามากอะไรขนาดนั้นนะยกตัวอย่างเช่นสบู่หรือว่า
อ่า
ไอ้พวก อะไรอะพวกพวก
อ่าอ่าอ่า
มัน
พวกพวกพวกที่ใช้ภายนอกทั้งหลายแหล่กับผิวหนังอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อ่า
ก็บางทีพวกนี้เขาก็ผสมน้ำยาบ้วนปากด้วยนะอืม
ฮะ
อืม
อ่า อ่า
ใช่
สมผสมเพื่อให้ทำไมอ่ะ
บางทีอยากจะต้องการให้มันมี มันไม่มี มีหรือไม่มีอะไรบางอย่างในนั้นด้วยประมาณนั้นนะ
อ๋อคือใช้สูตรทั่วไปที่ขายไม่ได้ว่างั้น
อืม ใช่หรืออาจจะไม่มีคนทำขาย
อ่าอ่า แล้วก็จะเจอบ่อยก็คือไอเนี่ยช่วงกทมแจก ไอเนี่ยครีมน้ำกัดเท้าอะน้ำท่วมอะ คือ
อืม
กระปุกจะเป็นแบบสติกเกอร์ของกทมแปะแล้วแม่งดูโคตร suspicious เลยเป็นกระปุกขาวๆแล้วก็แล้วก็รู้เลยว่าแบบตักแล้วก็ใส่อะคือพอเปิดฝามามันคือคือถ้าครีมครีมโรงงานมันจะแบบเนื้อเนื้อมันจะเนียนเท่ากันนึกออกไหม แต่ถ้าเป็นแบบ
เนียนปาดปาดเรียบเรียบร้อยปึ๊ด
มันเป็นเครื่องทำมาใช่ไหม
เออใช่ใช่แต่ถ้าเป็นแบบมนุษย์บรรจุก็จะรู้เลยเหมือนแบบไอ้ตักสกู๊ปไอติมยัดลงไปในในในกระปุกอะแล้วเปิดมาแล้วก็แบบ <laughs> ครีมเหมือนโลชั่น เออเออเอออ๋อ
มี มีครีมอันหนึ่งที่
แสดง อืม
จะบอกว่ามีครีมอีกอันหนึ่งที่ดูเหมือนแบบตักบาตรก็คืออะไรนะครีมรักษาขี้เรื้อนอะ
เออพวกนั้นน่ะ
ไม่รู้เคยเห็น
อืม
ไอ้ที่เป็น ที่เป็นผสมกับครีมกำมะถันอะ อันนั้นอะถ้าแบบบางเทศบาลยังมีแจกก็จะแบบเป็นไอ้ครีมเหลืองๆเนื้อเหลืองๆอะครับ
อืม
อันนั้นก็ครีมกวนเองเหมือนกัน
เออ อืม
อืม
ไอ้ไอ้ขี้เรือนขี้เรือนนี่คือมันเป็นเชื้อราใช่ป่ะ
เดโมเด็ก
ชื่อชื่อยา
เดโมเด็ก
คือ
ใช่ไหมชื่อยา <chuckles> ชื่อยา
มัน มันคือไรมันคือไรไอตัวยามันเป็นยาครีมกำมะถัน มันจะทำให้
อ๋อ
อ๋อคือคือถ้ามันเป็นไรก็แสดงว่าไรเดอร์
โอ้
ตรงไร
อะไรวะ
ได้อีกหนึ่งเรื่อง
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
ถ้ามันเป็นไรแสดงว่า <coughs> แสดงว่ายายาที่ใช้ก็เป็นยาฆ่าแมลงวะเนี่ย
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
อืม
เดโมเด็กมันก็เป็นไรเป็นเป็นแมลงกลุ่มเป็นแมลงกลุ่มแมงอ่ะเรียกว่าแมงดิใช่ไหม
แต่ว่าก็ อืม
แมง
อืม
แมงหกขา เอ้ยไม่ใช่
ก็ไม่ค่อยแปลกเพราะว่า
แมงแปดขา
แมงมันแปดขา
ไอ้ขา
เพราะว่าไอไอพวกยากำจัดเหา
อืม
พวกยากำจัดเหาอ่ะก็เป็นก็เป็นยาฆ่าแมลง
อืม
โอ
อืมอืมอืม้อืมอืม
อ๋อถ้าอย่างนี้เราก็ไปเบิกยากำจัดเหามาไปที่บ้าน
แล้ว
มากวนเอง ไม่ใช่
คือมันมันเดี๋ยวนะมันผสม
ลุงลุงแอนจะพูดอะไรบ้างเดี๋ยวนะลุงลุงแอนต้องพูดอะไรบ้าง ไม่ได้พูดอะไรหรอ
<chuckles> มันไปถึงกับจับเห่าแล้วอะ <chuckles>
<laughs>
ไม่ก็คือก็คือมันเหมือนกันแต่หมายถึงว่าไอไอเนี้ยมันก็จะผสมเจือจางให้ใช้กับผิวหนังเราได้ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไปเอาไปพ่นอย่างอื่น
ใช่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 
ใช่ใช่ใช่เขามีตำรับของเขาเรียบร้อยว่าเขาจะต้องทำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ อ๋อ ก็คือแสดงว่าแสดงว่าแบบ ยาพวกเนี้ยถ้าซื้อเป็นคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ volume เยอะๆก็คือถูกลงไปกว่าเยอะมากถูกปะเราเอามาผสมเองอย่างนี้ก็คือประหยัด
ไม่รู้เลยแต่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเดาน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละอืมหรือ
อืม
มันก็เป็น
บางทีมันไม่มีคนขาย
แต่เรา
ยา
บางทีมันไม่ทำมาออกมาเป็นอันเล็กๆขายอะไรเงี้ยอืมนึกภาพออกไหม
อืมอืม
คือเหมือนเรา เหมือนเราจะซื้ออะไรสักอย่างทำครัวแล้วมันไม่ขายอันนั้นมาขายทีแพ็คใหญ่ <chuckles> อย่างนั้นนะ
อ๋อก็เลยต้องมาแบบเภสัชประจำสถาบันพวกนี้เลยต้องมาแบ่ง
อืม
แต่ก็เข้าใจอย่างเช่นแบบ ยาบางตัวอย่างเงี้ยตอนตอนที่ไปหาเรื่องสิวบนหัวเงี้ยก็คือได้มาหมอบอกให้เอาไปทา แต่ขวด มันเป็นของเหลวอะแล้วแบบกูจะทายังไงในเมื่อมันลงมันก็ระเหยหมดแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีแบบบางอันที่ผสมเหมือนผสมแค่เป็นเนื้อครีมอะไรสักอย่างเอายาผสมลงไปแล้วกวนอะเพื่อจะได้แบบกลายเป็น
อืม
paste เป็นขี้ผึ้งอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อืมอืม
อืม
โอเค
นี่ก็มันก็อยู่
แต่ส่วนใหญ่ก็
นั่นแหละ
ที่ตำมันก็อยู่ที่ตำรับยาว่ามันจะมี preparation เป็นเป็นอะไรเป็นน้ำหรือว่าเป็นน้ำคือเป็นโลชั่นหรือว่าเป็นเป็นเนื้อครีมอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม แต่หลักๆบ้านเราก็คือถ้าเป็นยาน้ำก็จะเป็นพลาสติกแล้วก็เป็นแก้วไว้แล้วก็แอมพูเนาะที่เห็น
ใช่
ไม่มีอะไรประหลาดประหลาดหรอ
ไม่งั้นก็มาเป็นแพ็กเกจเลยไม่งั้นก็มาเป็นแพ็กเกจเลยแพ็กเกจพร้อมดิบเลยนะบางอัน
แบบที่ อ๋อเพราะ
อืม
เป็นเข็มใช่ไหมแบบพร้อมฉีดเหมือนที่เคยคุยไป
เข็มก็มี เข็มพร้อมฉีดก็มีหรือว่าเป็นไอ้ขวดที่มันพร้อมจะดิบลงมาเลยก็มีเหมือนกัน
อ่า
อ๋อใช่แต่นั้นอันนั้น
ขวด ขวดยังไงนะ
คือมันก็เหมือนเป็นมันก็เป็นเหมือนไวอัล
เหมือนคล้ายๆน้ำเกลืออะมาเป็นคล้ายๆ
ก็เหมือนเป็น
อ๋
น้ำเกลือ
ไวอัลแต่ว่าขนาดแต่ว่าขนาดใหญ่มากก็คือไม่ต้องผสมอารมณ์แบบว่าเปิดปุ๊บออกมาเสร็จปุ๊บเอาไอ้ที่ดิบน้ำเกลือเสียบปากขวดเสร็จปุ๊บก็ติดยาได้เลย
อ อ๋อ
อ๋อ
อืม
เอคือเป็นแก้วอย่างเงี้ยเหรอแต่ไปไปห้อยได้เลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ก็ไปไปห้อยได้เลยอืม
อืม
อ๋อ
นอกจากนี้แบบว่าพวกคอนเทนเนอร์ของพวกน้ำเกลือก็มีหลายอย่างอันเนี้ยมีทั้งแต่เมื่อก่อนมันก็เป็นขวดแก้วเนาะเออมันเป็นขวดแก้วน้ำเกลือเอ่อหลังๆถัดมาก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นเป็นพลาสติกขุ่นเป็นพลาสติกใสแล้วก็เป็นไอถุง
อืม
soft อ่ะ
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
ถุงแบบถุงแบบแชมพูแชมพูแบบเติมเงี้ยเหรอถุงแชมพูแบบเติม
มันต่างกันปะ
นุ่มกว่านั้นอีก
<laughs>
มันแล้วมันต่างกันไหมแบบแบบ
ไม่ต่างหรอกมั้งเรา
ขุ่นใสไ
เนื้อ
ว่าคอนเทน
ม่ต่าง
เนื้อ
ต์มันคงไม่ต่างมันคงต่าง
ดู
เนื้อไม่ต่างหรอกอืม
ในแง่ แง่การเก็บหรืออะไรประมาณอย่างนั้นมากกว่าแล้ว
ก็การเก็บกับ
อืม
ข้างในเหมือนกันอืม
ต้นทุนบรรจุภัณฑ์
ไม่น่ามีอะไรน่าจะครบถ้วน
สวัสดีค่ะ